สวัสดียามเช้าครับ มาเอาบรรยากาศ ความเขียวขจีของข้าวนาปรังมาให้ชมนะครับ เก็บตะวันยามเย็นนะครับ ขณะถ่ายคลิปก็จะเป็นช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตกนะครับเนาะ แต่เราก็มาเห็นข้าวที่เขียวขจีสวยงาม เราก็เลยอยากจะเก็บความทรงจำแบบนี้ไว้นะครับเนาะ กินข้าวหอม หอมแบบธรรมชาติของข้าว สวยงาม ลักษณะต้นข้าวช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงเตี้ยๆ เนาะ เป็นข้าวนาปรัง เมื่อเทียบกับข้าวนาปีมันจะแตกต่างกันมากเลย แต่ต้นเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์สวยงาม สีสดใสครับ เมื่อเทียบกับแปลงข้างๆ ที่ไม่ได้ปลูกข้าว ก็ทำให้มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็คือ อากาศช่วงฤดูกาลนี้เป็นอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเนาะ ก็เลยทำให้ต้นข้าวของเรามีความเติบโตไม่มากเนาะครับเนาะ พอเดินกลับเราก็มาเจอกับดอกสาวสันทราย เขากำลังบานสะพรั่งเลย ก็อดใจที่จะถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ ของสวยๆ งามๆ แบบนี้ต้องนำมาขยายต่อเนาะครับ สวยงาม แต่เสียดายเขาไม่มีกลิ่นเนาะ อันนี้ลักษณะต้นเขาก็จะปลูกในถุงดำเนาะ มันก็เลยลง รากเขาอาจจะลงดินไปแล้ว แต่ก็ทำให้ใบไม่ค่อยงามเนาะครับ ก็เหมือนโดนเก็บอยู่ แล้วเขาก็อาจจะแสดงออกมาในลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ดอกติ้วบาน ช่วงฤดูกาลดอกติ้วบานสวยงามมาก ซากุระอีสานนะครับ สีขาว เรามองแต่ไกลสวยมาก เหมือนดอกซากุระเลย เพราะว่าเขาจะผลิใบร่วงหมด และหลังจากนั้นเขาจะออกดอกเต็มไปหมด มีประโยชน์น่าปลูกนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ